ซูมยังไงปุ๋ย
นี่ไงทำมือแหวก
เอาไว้ ตอนนี้ผมมาบันทึกภาพ คางคกกำลัง ไม่รู้จะพูดยังไงครับคำให้สุภาพผมไม่ตั้งใจจะหยาบคาย คางคกมันกำลังมีความสุข <laughs> เพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็น ครั้งแรกในชีวิต เฮ้ยไม่ได้มารบกวนไม่ได้มารบกวน เอาตามสบาย ไม่กล้าไปรบกวนมันเดี๋ยวบาปบาปกรรม แค่นี้แหละวิถีธรรมชาติ